สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผมเนี่ยจาก Piggy Black นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม Nioh 2 นะครับ ก็ตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยผมก็เคยเล่นไปแล้วนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ช่ำเลยอ่ะ ผมไม่เคลียร์ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า <laughs> เห็นภาค 2 ออกต้องจัดครับ อันนี้รอไม่ได้จริงๆ คือภาพเกมเนี่ยสวยมาก ภาค 2 เนี่ยผมเข้าไปสักนิดแล้วอะแต่มันเท่มาก มันเท่มากจริงๆนะครับ เดี๋ยวมันจะมีไอ้ดอกนี่มันดอกที่ในเรื่องยายบะหรือเปล่า ขอบอกก่อนนะฮะว่าผมไม่ช่ำจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น part นึงเนี่ยอาจจะเล่นได้ไม่ไกลมากนะครับ แต่ว่าผมจะพยายาม <laughs> เพื่อทุกคน ผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทุกคนเลยนะฮะ เอาเป็นว่ามันเป็นตะเกมตระกูลเดียวกับอย่างกับพวกอะไรนะเซกิโรอะไรพวกเนี้ยที่แบบ บอสฆ่ายากๆอะไรอย่างเงี้ย Dark Souls อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกันนะครับ โห พระจันทร์สีเลือดว่ะ สุดยอด เท่มาก โว้ โอ้คือปีศาจในเกมนี้เขาเรียกว่านิโอนะถ้าใช่ไหมวะนิโอป่ะ <laughs> หรือโยไคโยไคมันแปลว่าผีนี่ใช่ป่ะไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวลองดูกันอีกทีนะฮะโอ้เสียงเกมดังมาก อ่ะผมขออนุญาตลดเสียงเกมผมนิดนึงโอ้โหแต่มันเท่มากแค่จังหวะที่ลดเสียงผมก็ โอ้งานดีมากโอ้ งานนี้ โดนต่อยทะลุท้องอะคุณผู้ชม โอ้โห แล้วรวมร่างกับพูดได้อะดูดิ มันเท่จัดจัดดูดิ คือแบบไม่ซื้อได้ไงครับแต่ว่าตัวเกมราคา 1,890 บาทนะถ้าผมจำไม่ผิด <laughs> เอ้ยแต่ยังไงก็ซื้ออ่ะมันเท่โอ้โหโคตรเท่อะดูดิ โอ้ เอาว่ะ เท่จัด ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเค กด new game ไปเลยนะครับ โอ้เนื้อเรื่องภาพสวยมาก ขี่แบบผู้กันจีนนะ แล้วก็ผมไม่ได้ คลิปของ Nioh เนี่ยผมว่า
Once upon a time,
น่าจะไม่มีไอ้นี่นะครับ
a giant man with horns appeared in a distant village.
เว็บแคมอ่ะ นานมาแล้วมีชายคนหนึ่งที่มีมาพร้อมเขาเดินเข้าหมู่บ้าน
The villagers welcomed him with joy,
ตอนแรกเนี่ยชาว บ้านก็ยินดีต้อนรับเขา
believing he brought blessings from the spirit world.
นะครับ เชื่อว่าเขานำพาความสุขมาให้
However, as time went by,
เวลาผ่านไป
they began to fear him.
ชาวบ้านเริ่มกลัวเขา
Tormented by the villagers, he began to attack them,
เขาถูก รังแกโดยชาวบ้าน แล้วก็เขาเริ่มที่จะโจมตีคนในหมู่บ้านเองนะครับ
until he came to be dubbed a demon.
สุดท้ายกลายเป็นดีมอนไปนะครับ โอ้
One of The village youths
มีคนหนึ่ง
decided
ในหมู่บ้าน
to make a stand.
ตัดสินใจที่จะลุกขึ้นสู้นะครับ
He gathered a multitude of golden stones,
เขาได้รวม Golden Stone เข้าด้วยกันนะครับ
forging them into a blade
แล้วก็เอามาทำเป็นดาบ
that gleamed with an otherworldly light.
มีแสงเหมือนไอเนี้ยนะ เหมือน Star Wars อย่างเงี้ย
With this mysterious blade,
ดา
the invincible demon was cut down
บอันเนี้ยเนี่ย ได้ฆ่า demon ตนนั้นได้นะครับ
at last.
โอ้โห ฟันคอขาดเลยวะ สุดยอด
The young champion who slayed the fiend entrusted the blade.
อุ้ย โอ้ย <laughs> ตกใจ ตกใจนิดหน่อยครับ ตกใจนิดหน่อย เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดคำแปลหรือเปล่า ไม่ทัน เดี๋ยวน่าจะใส่ซับตรงเมื่อกี้ให้นะครับ โอ้ย ตัวอะไรอะไอตัวนี้ที่เราเห็นในฉากเมื่อกี้ที่ว่ามันสะท้อนเนี่ย น่นี่ ที่มันสะท้อนในน้ำเมื่อกี้นี่น่ะใช่ปะเฮ้ย ผู้หญิง แต่เราโดนแทงนะ เกิดอะไรขึ้น อุ๊ย โอ้โห warp มา the beach warp มา แล้วผู้หญิงคนเฮ้ย ผู้หญิงคนนี้มีแสง ดาบหรือเปล่า รับดาบมา
Live on, my child.
จงมีชีวิตอยู่ลูกของฉัน
Be strong.
และเข้มแข็ง อ้าว นั้นแม่เราเหรอ จริงๆเนี่ยคำว่า my child เนี่ยมันจะพูดเหมือนกับเป็นลูกก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น หรือว่าเป็นเหมือนกับผู้ที่เรา ศรัทธา สมมติว่าพระเจ้าเหมือนคนในโบสถ์เนี้ยเขาจะเรียกเราว่าแบบ
I just can't wait to see how our child turns out.
my child my child ก็คือเหมือนผู้ติดตามอารมณ์แบบว่า
All I know
ผู้ติดตามอ่ะอย่างนั้นก็ได้นะ
is that there will be no limit
ครับ แต่บริบทเมื่อกี้ผมว่าน่าจะเป็นแม่
to their potential.
น่าจะเป็นแม่นะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ โอ้ my <laughs> ถึงเวลาสร้างตัวแล้วครับ อันนี้นะครับคือแบบตัวละครเกมนี้สวยมาก สวยมาก สวยจัดจัดอ่ะ มี preset ให้ด้วยนะผู้หญิงอ่ะ ผู้ชายก็น่าจะมี อุ้ยสวยมาก ลิซ่า ผมเล่นเป็นตัวผู้ชายแล้วกันนะครับ จริงๆ เดี๋ยวเล่นผู้หญิงนี่เดี๋ยวผมค่อยเล่นแยก ผมว่าขอมาเล่นผู้ชายดีกว่า โอ้เซกิโร่ <laughs> มันมี preset เซกิโร่ข้างในนี้ด้วยเหรอเนี่ย มันจะเท่เกินไปแล้วนะ เอาละฮะ ผมขอแต่งตัวนิดนึงนะครับ โอ้ยคุณผู้ชมดูดิ นี่ผมแต่งไปนิดเดียวผมก็รู้สึกว่า ผม <laughs> นี่มันดาบล่องนภาชัดๆ เอา นี่ครับ ผมจะ <laughs> ดันกล้ามของเขานะฮะ โอ้โห muscle man ก็มา เอาแบบพอมีพอมีพอพอมีพอ อย่าเยอะเกิน อันนี้ก็จริงๆ อันนี้ก็เยอะแล้วนะ ค่อนข้างจะ <laughs> บึกบึน แต่ได้อยู่ได้อยู่ ว้าว เปลี่ยน โอ้โห ดูดิ เปลี่ยน โค้งเปลี่ยนเขา
Child do you think we'll be blessed with?
เอาเข่าลงนะฮะ แล้วก็ โอ้โห มีร่างสองด้วย ร่างสองเรา นี่น่าจะเป็นพูดอีกตัวหนึ่งแน่นอนนะครับ เอาเขาขึ้นแล้วกันอะแต่งแบบไวๆ เดี๋ยวไม่ได้เล่น รีบเล่นมาก อยากเล่นนะ <laughs> อันนี้เป็นเขาอย่างนี้แล้วกัน เขากว้างแล้วกันนะครับ จริงๆเนี่ยมันสามารถที่จะแต่งผมได้นะ เหมือนอันเนี้ยเมื่อกี้มันเป๊ะ fix อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วเราก็เอาออกนะครับ เราสามารถที่จะมาเปลี่ยนสีผมตอนมันกลายร่างได้ด้วยนะฮะ อันนี้ผมว่าออกสีแบบแก่ๆอะไรอย่างงี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย เวลากลายร่างเหมือนโมกุลนะฮะ เวลามันซุปเปอร์ไซย่าแล้วผมมันเปลี่ยนเป็นสีทองอย่างเงี้ยฮะ เหมือนกันเลยนะ ผมว่าโอเคเหมือนกัน ผมขอเปลี่ยนสีผมแป๊บนึงนะ เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ผมได้ <laughs> ดาบล่องนภามาเล่นซะงั้น แต่ก็เอาฮะ
To be strong, won't you?
โตขึ้นเพื่อที่จะเข้มแข็งขึ้น ว้าว ดูดิ เอาแล้ว มีของให้เก็บ เก็บครับ เนี่ยการเก็บของเหมือนกับตอนภาคแรกเนาะ นี่ก็เหมือนกับภาคแรกเลยนะ คือภาคแรกผมเล่น ผมว่าเหมือนกันอยู่นะ เก็บของ พยายามเก็บของให้หมดนะฮะ เราสามารถที่จะ dash ได้โดยการกดจึ๊บ แล้วก็จุ๊บจุ๊บจุ๊บนะ เหมือนยังอยู่ ยังเหมือนภาคแรกได้อยู่ ได้อยู่ มันจะมีหลอด stamina ด้วยนะ ซ้ายบนเนี่ย แต่ว่าผมเล่นใน PS4 ที่มันไม่ใช่ Pro นะครับ คือผมลองเล่นเครื่อง Pro แล้วเนี่ย เครื่อง Pro มันจะลื่นกว่านี้ แล้วก็ภาพเนี่ยภาพมันดีกว่านี้นะครับ จริงๆนะ คือมันยังดีได้อีกนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้เล่นในเครื่อง Pro ไง ผมมาเล่นเครื่อง PS4 แบบปกตินะครับ <laughs> อันนี้คือเราต้องเลือกอาวุธนะครับ ซึ่งมันจะมีหลายแบบเลยนะครับ ตั้งแต่ดาบยาว ดาบคู่ นี่มีเคียวยมทูตก็มีนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ที่ควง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 แล้วเกี่ยวข้าวอ่ะ ใช่ไหม <laughs> เรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขวานคู่ว่ะ ขวานคู่นะฮะ อันนี้เป็นทอนฟานะครับ อันนี้เป็นขวานยักษ์นะครับ อันนี้เป็นหอกนะฮะ แต่ไม่หักนะ อันนี้เป็นดาบยาว เอ้ย ดาบธรรมดาดิ ดาบธรรมดา ซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีค่า status บอกนะครับว่าเราจะต้องอัพอะไรเพื่อที่จะให้มันตีแรงนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวผมเป็นคนเล่นไอ้นี่นะครับ spear มันเลือกได้2อย่างนะ นี้เราก็จะมา quick attack นี่อย่างงี้ แล้วก็ strong attack ว้าว เอาเรื่องฮะ ฮึบ อะจึ๊บอันนี้เป็นความรู้เก่าจากการเล่น <laughs> เป็นความรู้เก่าแล้วเราก็เลือกได้อีกอันหนึ่งนะครับ ผมเอาเป็นไอ้นี่ดีไหมวะ Switch Axe เหรอ เคียว ว้าว เนี่ยผมชอบดูดิ พลิ้วป่ะ โอ้นี่มันพลิ้วอะไรขนาดนี้แต่กินครึ่งหลอดเลยนะเมื่อกี้1เซต combo นี่กินครึ่งหลอดเลยนะฮะ สวิตช์ จึ๊บมา หยิบของมาเปลี่ยนเงี้ยเหรออ๋อโอเคนี่คือเปลี่ยนของ อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะ แล้วก็ proceed to อันนี้นะครับเราจะได้ไปเลือก Guardian นะครับอันนี้คือ Guardian ตอนแรกมันจะมีทั้งหมด3ตัวนะครับของภาคนี้ให้เราเลือกมีฉลามอยู่ด้านขวานะครับมีหมาอยู่ข้างหน้านะฮะแต่หมานี่เขากวางซะงั้น <laughs> แล้วก็ด้านซ้ายเป็นนกนะครับผมจะให้ทุกคนดูแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับ ว้านี่คือ นกนะผมดูท่าของเขาซะก่อน ว้าว เท่มาก แล้วดูตอนชาร์จเนี่ย ว้าวมันเร็วจริงๆครับนี่ไปดูตัวต่อไปฮะ อันนี้คือหมานะครับหมาไฟ กลายเป็นเหมือนกับยักษ์ถือค้อนยักษ์อะว้าว นี่อันนี้คือท่าปล่อยหมางั้นเหรอ ดูไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะแต่ผมว่าน่าจะแรงอยู่เพราะว่าหมานี่ปกติมันจะเป็นสายแรงอะ เอ้าหมาหาย กลายร่างใหม่เลย <laughs> โอ้ย มีการตบอย่างนี้ด้วยเหรอ ผมไม่ธรรมดานะเนี่ย เราจะ หมาก็นั่นนะเดี๋ยวลองดูปลาฉลามใช่ฉลามหรือเปล่า ว้าวอันนี้บินได้ อันนี้มันโอ้โหเท่จัด นี่ ดูดิ โอ้โหซัมมอนฉลามก็ได้ แล้วทำอะไรได้อีกปะ โล่เหรอหรือทำอะไรนะ เดี๋ยวดูท่าชาร์จมาหน่อยนี่หลบ โอ้ยท่าชาร์จของเขาดูดิ ยืนแบบอย่างเท่ โอ้ยแล้วปลาเป็นกงจักรงี้เหรอ ว้าว แต่ต่อให้เท่ยังไงนะครับผมก็ชอบเล่นอันนี้นะครับ <laughs> ผมชอบเล่นนก ผมว่าตัวไวดีกว่า นะฮะ โอเคไปต่อได้ละ เราก็ leave this place ได้เลยนะครับ เข้าสู่เกมจริงๆได้นะฮะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยได้โปรดได้โปรดใครก็ได้ คือ มีใครอยู่ไหมช่วยหน่อย คือขอร้องล่ะ เธอต้องช่วยฉันนะ ฉันรู้ว่าเธออยู่ในนั้น แล้วเราก็เดินไปเปิดประตู คือเราช่วยกันช่วยฉันหน่อย คือเจ๊ฉันอยู่ข้างนอกไม่ได้ เปิดประตูสิ อุ๊ย เฮ้ยโยเคย ฟับ ฟันขาดครึ่งเลย เฮ้ย เฮ้ย ตาเราเปลี่ยนสี โอ้โหอย่างหล่อผมแต่งมาหล่อมาก ใครหล่อกว่านี้ไหม ใครหล่อกว่านี้ปะ นี่หล่อหล่อมากเลยนะ นี่ถ้าผมมีหน้าอย่างนี้นี่ผมก็คงเปิดหน้าตัวเอง stream ทุกวันนะฮะ <laughs> แต่ความจริงก็นี่มันไม่ได้ <laughs> ดังนี่แทบจะชนหน้าจอผมแล้ว แม่ นี่อะไรอะ กระดาษพับ มาแล้วโอเค โอเคไม่มีอะไรอันนี้ quest น่าจะอยู่ด้านนี้ถูกไหมไอ้ที่เป็นรูป กระดึกกระดึกกระดึกแล้วก็มีป้ายยันอยู่อย่างเงี้ยป่ะ แล้วเรามีอาวุธครบหรือยังอันนี้คือ หัน ให้เราดู illusion อันนี้แต่งห้องอย่างเงี้ยนะใช่ป่ะ นี่ไงกลายเป็นมีนกมานั่งด้วยมันต้องอย่างนี้ อันนี้จะเป็นบทความ เดี๋ยวผมน่าจะต้องทำคลิปแยกนะครับ มาแปลแยกดีกว่าเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น เอา ไปกดซะงั้น มันคืออะไรเนี่ย อ๋อเนื้อเรื่องเดิมเนื้อเรื่องเดิมเนื้อเรื่องเดิมโอเคเราไม่ฟังเราไม่ฟัง โอเคอันนี้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปใน quest เลยแล้วกัน โดโจนี้มันเป็นเหมือนที่ฝึกอะซึ่งผมว่าผมเล่นภาคแรกมาแล้วผมคงไม่มีปัญหานะครับหรือมีปัญหาวะ เข้านี้เลยแล้วกัน Begin Mission ไปเลยนะครับ ไปเสพเนื้อเรื่องกันไม่ใช่เสพเนื้อเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เสพ gameplay โอ้ยโหลดเร็วอยู่นะจริงๆมันน่าจะโหลดช้าเนาะนี่ครับคือข้อเสียของตัวของ ไอ้นี่อุ้ย มีนา1555โอ้ ค่อนข้างจะ เก่า ดึกดำบรรพ์โอ้ย Small Spirit Stone เก็บไว้ก่อน นี่มันจุด save เนี่ยเหมือนจุด save ภาคแรกปะ อ๋อ ขอบคุณครับ เรา level up ได้ โอเค หน้านี้นะครับ level up เดี๋ยวผมขอ เราจะต้องดูตามอาวุธของเรานะครับว่าอาวุธเราเนี่ย อาวุธของเรา โอเคอันนี้เป็นสอนใช่ปะแต่ผมจะดูอาวุธของผมอะว่าผมต้องอัพอะไรทำให้อาวุธผมแรงขึ้นนะครับวิธีดูคือมาที่หน้าไม่ใช่ item มาที่หน้าอาวุธใช่ปะแล้วก็มาดูอาวุธของเราผมใช้หอกซะเยอะกว่าเคียวนะครับงั้นผมดูหอกทีนี้หอกเนี่ยข้างล่างมันจะต้องมี B บวกเป็น attack bonus เอ๊ะ เป็น attack bonus จะเป็น B บวกอยู่เห็นไหม มันจะเป็นรูปคนยืนเบ่งกล้ามอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องอัพคนเบ่งกล้ามที่เป็น B บวกตรงนั้นนะ เราก็จะตีแรงขึ้นถ้าเราใช้หอกนะ เราก็มาอัพตรงนี้นะครับ โอเค เราก็ level up เป็นคนยืนนี่คือคนยืน ก็อัพไปเลยนะฮะอัพไปแค่ <laughs> อัพได้ point เดียวนะตอนนี้ <laughs> โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นการอัพตามอาวุธถ้าที่ผมเรียนมาก็ประมาณนี้นะครับไป โอ้โหเอาเรื่อง ภาพสวยจัด ไหนดูดิ ฉันควรที่จะฝึกมากกว่านี้ ใช่นายควรที่จะฝึกมากกว่านี้นะ ผมว่าผมต้องถืออาวุธไว้ก่อน ดีกว่า <laughs> ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน แล้วก็ ปรับเป็นอันกลาง โอเค นี่ open It seems the door must open from the other side โอเค เราจะต้องไปเปิดอีกฝั่งหนึ่ง ได้ครับ ข้างล่างมีศัตรู มีศัตรูอยู่
Think you can defeat me? Just try it.
คิดว่าสามารถที่จะสู้กับฉันได้งั้นเหรอ ลองดูสิ ได้ แล้วละเฮ้ย มาตัวแรกตัวแรก ชัวชัวโอ้ยถึกถึกทำไมมันถึกจังสีมันทิ่มซะ โอ้ ได้ทอนดอดดอบทอนฟามาด้วยนะ เฮ้ย มันอะไรวะนะ
No way we can stop something like that.
ไม่มีทางที่เราจะหยุดไอ้ตัวนั้นได้เลย ไม่หยุดหรอครับ ใครหยุดก็บ้าแล้ว ต้องสู้กับตัวนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวนะ เพิ่งเริ่มเกมมันไม่ใช่เหรอวะ ไม่เอาสิ แต่มันไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้นะครับคุณผู้ชม เหมือนกับว่า ตีของได้ไหม มีของ drop ไหม ไม่มีนะ เหมือนกับว่าเราต้องสู้กับตัวนั้นจริงๆ ต้องสู้จริงๆเหรอเนี่ย โอ้ น้อง โอ้ดูอาวุธน้องดิ <laughs> วิ่งหลบมาทางนี้ก่อนนะครับ ผม ไม่ อยากสู้ ต้องสู้จริงเหรอ สู้ได้เหรอ มันจะเห็นเรานะเนี่ย มันไปเก็บของอ่ะ ของ drop อยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวผมจะหลบ ผมจะ <laughs> เราต้อง มันเดี๋ยวนะ เราต้องหลบ เราต้องหลบมาก่อน นี่เดี๋ยวเราน่าจะสู้ไม่ได้ ไปแล้วจ้า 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 ไม่อยู่แล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า ไปเปิดประตูก่อนครับ มันบอกว่าประตูนี้เปิดจากอีกฝั่งหนึ่งใช่ปะ ดังนั้นผมคิดว่าเราจะไป save ก่อนเอ้ย มีภูตน้อยหลงทาง เราต้องคอยรับภูตน้อยที่หลงทางด้วยนะครับ ภาษาอะไรวะเนี่ย
What are these things?
ของ drop กระจาย
Am I going mad?
เอ้ย เราเจอผู้ต้องหา จริงๆมันสามารถที่จะ stealth ได้นะ ถ้าแบบว่าไอ้นี่หน่อย โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดประตูตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้ประตูนี้ก็เปิดได้ละ easy ไป ต่อ หรือว่า เก็บของไป ฟาร์ม
God can save me
เฮ้ย อะไร drop เนี่ย เฮ้ย
Got to think of something.
ของ drop มันจะต้องเป็นชุดที่ดีแน่เลยใช่ปะ ไหนดูดิ Head Armor มีอะไรให้ใส่ไปก่อน <laughs> นี่ไง เรามีที่ drop เมื่อกี้มี thief เนี่ย เราจะได้ for damage taken -6.2 ได้เงินมากขึ้น ตอนแรกลดคีงั้นเหรอ ผมว่า แป๊บนึงนะ ดับ item equip source เราจะดู option เหรอ Sort ability equip drop item filter drop อ๋อมีอย่างนี้ด้วยนะ โอเคโอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ ว่า หรือว่าเราลองใจผมมันสองจิต <laughs> สองจิตสองใจเอาเป็นว่าเราไป save กันดีกว่า คือผมคิดว่าเราควรจะตีตัวใหญ่ไหม กูว่าผมสู้ได้ปะ The following option เนอะโอเค unlock เฮ้ย เรา level up แล้วฮะ ผมจะอัพอันเดิมนะครับ เป็น 8 โอเค ทีนี้เราก็ตายได้แล้วนะ Receive อ๋อ นี่คน ปึ๊บ อ๋อ โอเค เมื่อกี้เราช่วยมาใช่ปะ โอเค โอเค ไปฮะ เดี๋ยวเราจะ ตีไอตัวเมื่อกี้ป่ะ ผมรู้สึกว่าผมตีช้าลง <laughs> อุ๊ยอุ๊ยมันเกิดใหม่ อุ้ยมันพ่นอะไรด้วย ลืมไปว่าทุกครั้งที่เราไป save นะครับ monster จะเกิดใหม่นะครับ ล่วงไป ตายตายซะ แต่นี้มันจะเป็นตัวกระจอกกระจอกอะ ยังไม่เก่งอะ <laughs> แต่ไอตัวนั้นเนี่ยผมว่าเก่ง ไป เดี๋ยวเราลองสักครั้งในชีวิตนะครับ เดี๋ยวนะ ยังไงก็เซกิโลอยู่แล้วแหละ มันไม่มีเวลบอกด้วยไง ไปจิ้มจิ้มเฮ้ย ไม่กระเด็น โอ้โหครึ่งหลอด อ้าวสวย ดี เข้ามา เฮ้ย มันหลบ ทำไมเราเกิดใหม่แล้วมันมีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย คนเวล18อ๋อ คือตอนนี้มันกลายเป็นสีนี้เหรอ คือเวลาเราตายเนี่ย นี่คือศพของคนที่ตายที่เล่นกันก่อนเรานะครับ แล้วเขาก็มาตาย เราสามารถฟาร์มของได้จากศพนะครับ แต่ว่า ส่วนมาก เราฟาร์มตาม map น่าจะดีกว่า เพราะว่าตอนแรกอาวุธเรายังไม่พร้อมนะฮะ นี่ก็อย่างที่เห็นนะครับเมื่อกี้ <laughs> คือจริงๆเราไม่จำเป็นต้องสู้ก็ได้นะ มันแล้วแต่นะครับเกมนี้ เราไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้ บางคนก็แบบเน้นไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็ฟรีสไตล์ <laughs> เอาฟาร์มกับตัวเล็กนี้ไปก่อนได้ปะ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ ผมว่าเราสู้ได้ มันแค่ นี่ <laughs> ของ เอาของ ขอของหน่อย โอ้ โอ้ ใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ อย่าเพิ่งโอ้ โอ้ มีศพคนเต็มเลยเหรอตรงนี้ ผมว่าเดี๋ยวผมไปฟาร์มของก่อนดีกว่าเฮ้ยลืมไปเลยว่ามันจะเกิดใหม่ทุกครั้ง เราลืม เราจะโฮโฮโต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 นี่เขาเรียกว่าสาย combo ธรรมดาที่ไหน ไปเก็บเวลแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งวิ่งวิ่งเราจะวิ่งออกมาเลยนะครับ แต่จริงๆแม่อยากฟาร์มตัวนี้ให้ได้จังแต่มันคงยังไม่ถึงเวลาที่เราจะฟาร์มตัวนี้นะฮะ คงจะต้องมีของสักหน่อย จะดีมาก เดี๋ยวขอไม่ทันจ้าไม่ทันจ้าเดี๋ยว ดี มีคนตายตรงนี้เต็มเลย <laughs> เก็บของก่อน เฮ้ยมันงงเอ๊ะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่นี่ไงอยู่นี่ไงอยู่ไหนนะเที่ยวเนี่ย อ้าว ไม่สู้จ้ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่สู้ไม่สู้ เรา ต้องแยกให้ออกนะตอน The door lock โอ้หรือว่าต้องตีตัวนี้ก่อนวะไม่ตีดิไปฝั่งนู้นก่อนก็ได้ ไปหาของก่อน เดี๋ยวนะขอติดนี่ไว้ก่อนนะ แล้ว <laughs> นายโหดเกินไปนายมันโคตรเซกิโล เดี๋ยว เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย อ๋อนี่เราต้องน่าจะต้องมาทางนี้ฮะ เดี๋ยวจิ้มบนดีกว่าจิ้มบนปั๊บนี่มันจะแรงมาก แต่มันกระโดด มันก็ไกลอ่ะแต่มันช้าไปหน่อยผมว่าผมชอบจิ้มกลาง มันสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะถือบนถือล่างเนี่ยฮะซึ่งการโจมตีจะไม่เหมือนกันนะครับ ปกติผมถนัดถือกลางมากกว่า เก็บของมาก่อน นี่ไป เดี๋ยวฟาร์มต่อ คิดว่าข้างบน มันมีโยไคอยู่ด้วยคุณผู้ชมเห็นออร่านะไหมมันคือออร่าแห่งภูตผีปีศาจ ถ้าเราไปเนี่ยเราโดนกระทืบแน่แน่นอน <laughs> แต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวนะนี่ไงเขาจะสอน โอเค แต่เราต้องผ่านทางนั้นใช่ปะสมมติว่าเราไม่ไปก่อนเราเลือกที่จะไปทางนี้ในศพคนบาน <laughs> ทำไมมีศพคนเยอะจังเลยฮะ แสดงว่าตายกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาทางนี้ก่อนดูว่ามีอ้อมได้ไหมสมมติสำหรับคนที่ไม่อยากสู้อยากจะฟาร์มก่อนแล้วก็ค่อยมาตี อาวุธเราไม่ได้โอ้ยมีการซุ่มโจมตีฮะโอ้โห มันมีปลาอะไรใส่ด้วย มีปลาเหรอปลาเหรอปลาเหรอแล้ว จิ้มจิ้มจิ้มล้มแล้วกระทืบซ้ำ โอ้มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะย่องย่องเข้าไปนะครับ เขาจะไม่เห็นเขาไม่เห็นแล้วก็แล้วอ้อมโธ่ไม่จิ้มอย่างนั้นไม่ได้กดสามเหลี่ยมก็ถูกต้องแล้วทำไมมันถึงไม่ได้ทำไมมันถึงไม่ได้นี่โถ เราโหดเหมือนกันวะโหดกับตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆตัวใหญ่เอ้ยได้หอก spear ขอให้มันแรงขึ้นด้วยเถอะ มันจะแรงขึ้นหรือไม่ตอนนี้เรามี Legion Spear นะครับเราจะโอ้แรงขึ้นมา1นะฮะ ก็ยังดีอะ spear แต่ละอันนี่ high attack damage แสดงว่าเราตีแบบถือด้านบนอะมันจะแรงขึ้นอันนี้ low attack อะไรอย่างเงี้ยฮะ คือเราจะต้องมาอ่านนะครับ ผมใส่อันนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ แต่ว่ามันอันนี้มันเป็น melee vs human น่ะ แสดงว่าเราเอาใช้สู้กับปีศาจใช่ปะแต่ใส่ไปก่อนก็ได้นะครับ ส่วน Switch Axe นี่ ผมก็ โอ้ยนี่ tonfa damage แรงกว่าเลยเนี่ย spear นี่ damage เท่าไหร่นะ 86 เออ ใช่แรงที่สุดละ Lone Wolf ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแล้วจริงๆ Accessory ผมก็ไม่มีแล้ว Learn Skill โอ้โหอันนี้เป็นสายโยไคนี่ใช่ไหมเวลาเรากลายร่างนะครับ ระบบนี้นี่สมุไรโอเค โอเค ทางมันตันแค่นี้เหรอ คือแค่ให้มาเอาอย่างเงี้ย นี่เวล 5มาตายใช้ดาบกับ Nioh ตัง drop เพียบ เราสามารถที่จะมาทางนี้ได้นี่ มีของด้วย ว้าว
With this, I can drive these beasts away.
อุ้ย ขวานกันเหรอ โอ้โห เป็น tonfa อุ้ย ได้ของ Foot Soldier นั่น โอ้ยจำสลับกันทุกที Equipment อันนี้จะเป็นเกาะ สมมติเราไม่ใส่อะน้ำหนักเรา เกมนี้ต้องคำนวณน้ำหนักด้วยนะครับ ใส่ไม่ใส่ก็ดูน้ำหนักกันดีๆนะฮะ ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะดูข้างบนนะฮะ ถ้ามันหนักมากเนี่ย เราจะตี combo ได้น้อยนะครับ เราจะเหนื่อยเร็วอะเราจะเหนื่อยมาก ไป ลองเจอโยไคดู ผมว่าน่าจะง่ายกว่าไอตัวเมื่อกี้โอเค มาแล้ว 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 ดูการโจมตีของเขาดีๆนะฮะ เราจะ โอ้1 2 3โอเค จะมีการลบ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 โอ้โหเราสวนกลับโอ้โห นายมันเท่จริงนายมันเท่จริง เราจะ เฮ้ย เลือดมันไม่ลดเลยเหรอเนี่ย เฮ้อเฮ้อโจมตีแค่2ครั้งพอเราจะโอ้โอ้เดี๋ยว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 ไม่สู้ไม่สู้แป๊บนึงเอาออกมาก่อนออกมาก่อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่อ๋ออ๋อไปอย่าอย่าเฮ้ยอย่าอย่าไม่รู้ก็สู้ไม่ได้เลยเหรอเนี่ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยกลับไป save ก่อนเปลืองของเดี๋ยววิ่งกลับไป save วิ่งกลับไป save วิ่งกลับไป save หนีมันมาหนีมันก่อน กลับไป save ก่อน กลับไป save ก่อน โอ้โห เลือดหายอย่างนี้เลยเหรอ โอเคครับคุณผู้ชม โอ้ย โอเค part แรกเดี๋ยวผมขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัดต่อไม่ทัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เอ้ยอย่าลืม sub ไปด้วยนะฮะ จะได้ดู part หน้านะครับ เดี๋ยว part หน้าผมพาไป fight เดี๋ยวผมขอไปเรียนรู้ skill ให้เทพๆสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาต่อ part หน้ากันนะฮะ สวัสดีครับ